ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street DIY วันนี้นะครับอ่าเป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งที่ ใช้คำว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากที่จะปล่อยผ่านมันไป โดยการที่ที่จะให้มันตั้งอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ไหนๆแล้วนะครับ ก็ได้มันมาแล้วนะ ถ้าใครเคยเห็นอยู่เนี่ยด้านหลังเนี่ยหาทำกันอีกแล้วนะครับ ใช้คำว่าหาทำมันไปเรื่อยนะจริงๆนะแต่ทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ย หลายท่านถ้าเกิดเคยเคยดูในในในทีวีหรือดูในอ่า เว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยก็จะมีเด้งขึ้นมาด้วยนะ มันเป็นลักษณะเหมือนอ่า wall mount นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการโฆษณาของเขาเนี่ยนะครับเขาโฆษณาแบบดูสวยหรูมากเลย หลายคนเข้าใจผิดว่ามันคือแอร์ แอร์ชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กสามารถพกพาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะมันคือฮีเตอร์นะครับ มันคือฮีเตอร์ แล้วการโฆษณาของเขาเนี่ยมันถ้าถ้าถามผมเลยนะ มันก็คือการหลอกลวงอย่างหนึ่งอะนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ <laughs> แต่ไม่ใช่ผมเป็นคนโดนหลอกนะ อันนี้แต่ว่าเป็นคุณพ่อผมนะครับ ซึ่งซึ่งท่านก็ เห็นแล้วว่าเอ้ยช่วงที่หน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยมันร้อนมากเลยนะครับ ทีนี้ท่านก็เลยอยากจะ เอ้ยมีพัดลมที่มันมีลมเย็นๆออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอามาตั้งจ่อๆไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแกก็เลยด้วยความที่ เข้าใจว่ามันจะต้องเป็น wall mount ที่เป็นลมเย็นๆน่ะนะครับแกก็เลยสั่งมา ด้วยความที่แบบอุ้ยได้แล้ววันนี้ฉันได้แน่ลมเย็น พอแกก็ลองเปิดดูไปปุ๊บเอ๊ะทำไมมันมีแต่ลมร้อนออกมานะครับ แกให้ผมดูให้นะครับผมก็เลยไปลองดูให้แล้วผมก็เลย เออมันมีโหมด cool นะครับมันมีโหมด cool กับ warm เนี่ยชัดเจนเลยแล้วมันเขียนข้างกล่องว่าเป็นอ่า wall mount นะครับ wall mount heater นะฮะซึ่งแน่นอนครับในเมืองจีนเขาใช้กันเยอะ ใช่ฮะบ้านเมืองเขาเย็นนะครับแต่บ้านเรามันร้อนนะครับเอายิ่งเอาฮีเตอร์มายิ่งเรียบร้อยเลยครับนะฮะและหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงนะประเทศไทยเราอะหน้าหนาวเราเนี่ยหนาวสามวันนี่โอ้โหก็ดีดีใจได้สามบ้านแปดบ้านแล้วนะครับสามวันนี่ถือว่าสุดๆแล้วนะครับณตอนนี้ในประเทศไทยนะนะฮะแล้วก็ ด้วยความที่คุณพ่อเขาก็แบบ รู้ตัวแล้วว่าเขาอะถูกหลอกแล้วเขาพลาดไปนะฮะก็แกก็เลยบอกว่า ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วถ้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า ผมมีโอกาสหรือมีจังหวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสั่งอุปกรณ์ชนิดนึงมาแล้วก็มาลองดูซิว่าเราจะทำให้จากที่ตัวที่มันร้อนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มันเย็นไปซะ ผมก็ถอดฮีเตอร์มันออกไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ดำเนินการทำไว้ทั้งหมดแล้วเพื่อความรวดเร็วของของคลิปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการเตือนภัยอย่างหนึ่งจะเรียกว่าใช้เตือนความว่าเตือนภัยใช้คำว่ามาเตือนกันอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยการโฆษณาหรืออะไรต่างๆ ก็อยากให้ทุกท่านได้ได้ลอง ลองสังเกตสังการดูดีๆนะคนที่มี ไม่มีความรู้ในเรื่องของของของโฆษณาหรือเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างเนี้ยก็อาจจะถูก หลอกได้ง่ายเอางี้ดีกว่าก็ใช้คำมันก็คำเดียวกันนะครับผมก็ไม่รู้จะแยกกันไปทำไมนะครับเดี๋ยวทีนี้ลองมาดูกันนะว่าผมจะทำยังไงกับมันนะครับ ซึ่งจะทำจากตอนแรกเนี่ยมันเป็นมันเป็นฮีเตอร์ลมร้อน ผมจะทำให้มันกลายเป็นอ่าเหมือนพัดลมไอเย็นนะครับ พัดลมไอเย็นเหมือนพัดลมของตัวใหญ่ๆอ่าอย่างยี่ห้อบางยี่ห้อที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักดีนะครับ ที่ราคา สามสี่ พันสี่ตอนนี้ไป สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย wall mount ตัวเนี้ยราคาดีด้วยนะครับพ่อผมบอกว่าซื้อมาในในราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท <laughs> ดูดิ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งมันเขียนมาชัดเจนมากเลยว่า air conditioner air conditioner wall mount เนี่ยเขียนอย่างนี้เลยนะข้างกล่องเลยนะ แต่แกะมาดูจริงๆอ่ะข้างล่างเนี้ยเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า wall mount heater นะครับเนี่ย เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะ เนี่ย wall mount heater นะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมในกล้องนะ ตอนนี้ผมใส่ radiator เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกมันเป็นบล็อกน้ำเป็นหม้อหม้อหม้อน้ำนะครับบล็อกน้ำเลย แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะทำให้มัน เป็นลมที่เย็นขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูอุปกรณ์กันก่อน ซึ่ง เป็นแผ่นร้อนเย็นนะครับ ที่เป็น Peltier นะซึ่งผมซื้อมาเนี่ยเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลย ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ซึ่งใช้คำว่าแพงไหมก็ต้องยอมรับว่าแพง แต่ด้วยความที่แบบ หาทำอ่ะผมอยากรู้นะว่า เราจะสามารถที่จะทำไอ้ตัวเนี้ยที่มันมีอยู่เนี่ยเอาเสื้อมันเนี่ยแล้วมาทำให้จากที่มันเป็นฮีเตอร์เนี่ยนะ หน้าจอมันเป็นแบบนี้มันสามารถตั้ง timer เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ปิด ปิดตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ตั้งเวลาปิดได้ ส่วนอันเนี้ย พัดลมเนี่ย ผมลองกดดูแล้วเร่งอะไรไม่ได้เลยนะ กดปิดกดเปิดได้อย่างเดียวเนี่ย เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ เนี่ยแล้วยี่สิบห้ายี่สิบห้าองศานี่ก็ใช้ไม่ได้จริงนะ ไอ้ตัวนี้คือฮีเตอร์เนี่ยร้อนเลย ถ้าเกิดมีมีตัวฮีเตอร์อยู่ตอนนี้ผมแกะออกไปแล้ว มันจะเป็นลมร้อนออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้มันเป็น cool อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี timer ในการตั้งเวลา ซึ่งตั้งไม่ได้ด้วย เห็นไหม นะครับ เนี่ย มีแค่สองปุ่มแค่นี้ ใช้ได้แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดเจน ว่าเป็น wall mount heater นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยอุปกรณ์ในการทำของผมวันนี้ก็จะมีเรื่องของตัวแผ่น Peltier นะครับ ที่เป็นบล็อกแบบนี้นะซึ่งผมสั่งจากร้านมาเขามาเป็นบล็อกนี้เลยนะพันเจ็ดก็โอเคนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะปั๊มน้ำตัวนี้ตัวละเก้าสิบกว่าบาทนะครับ แล้วก็สายยางหนึ่งเมตร เป็นสายซิลิโคนนะเส้นละสามสิบสี่บาทนะครับ แพงสุดอะก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะฮะแล้วก็ radiator ตัวนี้ก็คือเป็นหม้อน้ำคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือผมจัดยัดให้ลมมันเข้าทางนี้ทางเดียวเลย แล้วก็ลมมันจะได้เป็นลมเย็นแล้วก็มาออกทางนี้ เดี๋ยวลองดูนะว่าผมจะสามารถที่จะทำให้มันเป็นลมเย็นได้ไหมนะผมมี temperature อยู่ นี่เป็นแทมแบบนี้นะครับนะ ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ด้วย เดี๋ยวจะลองปิดแอร์ดูนะว่า มันจะสามารถทำให้ลมตรงนี้เย็นขึ้นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อ่ะเรื่องเบื้องต้นเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ มันจะมีจุดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้ นะครับ ตอนนี้สายผมเดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย อ่าหลักการง่ายๆ ก็คือถ้าใครต่ออ่าเกี่ยวกับเรื่องของ หลักการน้ำผ่านนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำตัวนี้ ส่วนถังนี้เป็นถังอ่าเป็นแท้งไว้สำหรับพักน้ำนะครับ แล้วก็ปั๊มเนี่ยจะดูด ผ่านเข้าตัวอ่าที่เป็นบล็อกน้ำตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเย็นนะครับ อ่าเย็นเนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีน้ำผ่านตัวนี้จะติดลบได้ถึงสิบสี่ สิบองศานะครับ ติดลบสิบองศานะก็ถือว่าเย็นพอสมควร เพราะนั้นเนี่ยในช่วงท่ออะไรต่างๆที่มันสั้นลงแล้วน้ำที่มันน้อยลงมันก็จะทำให้ตัว radiator เนี่ยเย็นเย็นได้เร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์ก็คือจะมีเรื่องของการนำลมร้อนออกไปทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ พอน้ำผ่านบล็อกน้ำตรงนี้แล้วปุ๊บก็เข้ามาในนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ ด้านใต้นี้นะครับ ผมก็จะเอาสายที่ผ่านจากบล็อกน้ำเมื่อกี้ต่อตรงนี้ อันนี้ผมผมลองแบบคร่าวๆดูนะ ถ้ามันใช้ได้จริงเนี่ย ก็คือว่า ถามว่าพันพันเจ็ดเนี่ยเสียไปฟรีๆไหมก็ไม่ฟรีอะครับ เพราะว่าผมเอาผมสามารถเอามาทำเป็นน้ำเย็นไว้กินได้นะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ผมไม่ได้อำนะครับ นะ เพราะว่าผมลองเทสดูแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากเสียบตรงนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับ เข้าแล้วมันก็จะไปผ่านใน radiator ชุดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ น้ำก็จะออกจากจุดนี้ ผมก็จะเอาสายอีกเส้นหนึ่งมา อ่ะนะครับ นี่คือสายขาออก สายขาออกนะครับ ผมก็จะเสียบอย่างนี้เลย อืม นะฮะ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ และทีนี้ถามว่าขาออกแล้วไปไหน ก็วนกลับมาเข้าถังเนี่ยครับ เนี่ยวนกลับมาเข้ากระบวยน้ำตรงนี้ นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ว่าจะทำยังไงได้นะครับ ในกรณีที่ว่าจะต้องเติมน้ำนะ มาแล้ว เริ่มจะครบลูปแล้ว อ่า นะครับ เริ่มครบลูปแล้ว ตอนนี้ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ครบลูปแล้ว นะ พอรันปั๊มไปลักษณะนี้นะครับ น้ำที่ผ่านมันก็จะเป็นลักษณะคือน้ำก็จะเย็น เดี๋ยวลองดูกันว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มดำเนินการต่อไอ้เจ้าตัว ตัวอ่า แผ่นเพียวเทียเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดำเนินการต่อไฟเข้าระบบให้ให้มันเต็มรูปแบบดูนะครับ แล้วเดี๋ยวรู้ว่าองศามันจะได้เท่าไหร่นะ อุณหภูมิจะลดลงได้จริงไหมนะ ตอนนี้นะครับผมได้ ตอนนี้ผมก็ได้ดำเนินการต่อสายนะครับ แผ่นร้อนเย็นเพียวเทียแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เย็นแล้วนะ เริ่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลมอุ่นๆออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็นำความร้อนแล้วก็มีพัดลมสามตัวนะครับ เอาอุณหภูมิเอาลมร้อนออกด้านนี้ นี่คือ switching นะครับ กินไฟอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าวัตต์เลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ทีนี้ อ่าน้ำมอเตอร์น้ำผมยังไม่ได้เปิด จริงๆแล้วน้ำมามอเตอร์น้ำต้องต่อเข้ากับตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือมันเป็น สิบสอง โวลต์นั่นแหละ นะทีนี้ผมจะให้น้ำมันผ่าน ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูเดี๋ยวผมต่อสายให้เรียบร้อยก่อน อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ ผมต่อต่อไฟเข้าไปแล้วนะ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่สำรองต่อเข้าไปก่อนนะครับสำหรับปั๊มน้ำนะ ตอนนี้น้ำกำลังกำลังวิ่งอยู่เห็นไหมครับ น้ำกำลังวิ่งอยู่นะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะทำความเย็นได้สักขนาดไหนกันเชียวนะ เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งสายยิ่งน้อยน้ำยิ่งน้อยเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเร็วได้ไอความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ นี้ก็ลองดูใต้นี้เป็นไงบ้าง เริ่มจับดูเริ่มเย็นแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มเย็นแล้ว นี่ผมปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์แล้ว ผมดำเนินการปิดแอร์แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูซิว่า ความเย็นจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาเอา Thermo จับนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้ว ในอุณหภูมิห้องนะ อุณหภูมิฝั่งลมร้อนนะครับ ก็คือฝั่ง Peltier ตรงนี้นะ Peltier เนี่ยก็อยู่เนี่ยนะครับ ประมาณขึ้นไป สามสิบเจ็ด องศาแล้ว นี่คือเป็นลมร้อนแล้วนะ นะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิห้องก็ กลับมาอยู่ที่ สามสิบ องศาขึ้นแล้วนะครับ ฝั่ง ฝั่งไอตัวแผงใต้นี้ เนี่ยผมแตะแตะดูตรงนี้ก็คือมีอุณหภูมิเย็นแต่ไม่ได้เย็น ไม่ได้เย็นมากนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะ แต่ก็ไม่ได้นานมากนะครับ ก็ ราวเอ่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตอนนี้ผมเปิดลมดูแล้ว ลมค่อนข้างที่จะเย็นไม่ใช่ลมร้อนนะครับ ไม่ใช่ลมร้อนนะ เดี๋ยวผมรอให้ temperature ลงมาที่ อุณหภูมิห้องก่อน แล้วเดี๋ยวลองดูว่าลมที่ออกมาจากมาจากแผงตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ หลังจากที่ตั้งไว้นะอุณหภูมิอยู่ประมาณนี้นะครับ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นะ ตอนนี้แอร์ผมปิดแล้วนะ ตอนนี้แอร์ปิดแล้วนะครับ ในห้อง ทีนี้ ในส่วนของตัวนี้ นะครับ หลังจากที่มันผ่าน radiator ไปแล้วเนี่ย มันก็ความเย็นมันก็จะไม่ได้ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะลองเอา temp ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่ะ นะแล้วก็ลองผมจะลองตั้งดูเลย ตอนนี้ก็ถามว่ามันเป็นลมเย็นไหมก็เป็นลมเย็นนะครับ เนี่ยเนี่ยเริ่มลงแล้วเห็นไหม อุณหภูมิลงแล้วนะ เห็นไหม จะดูซิว่ามันจะเนี่ยหน้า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 คอยเย็นเนี่ยหน้าคอยอ่าพัดลมตรงเนี้ย ดูซิว่าอุณหภูมิต่ำสุดที่มันทำได้มันจะทำได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบสามนะ ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามนะครับ ก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เย็นนะครับ ไม่ได้เปิดแอร์นะอากาศไม่ได้เปิดแอร์เอางี้ดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมผมมองว่าไอ้ Peltier เนี่ยไอ้แผ่นร้อนเย็นตัวเนี้ย มันขึ้นอยู่กับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่กับอ่า อุณหภูมิ อุณหภูมิโดยรอบด้วยว่าเขา เจอลมร้อนหรือเจออากาศร้อนเนี่ยเนี่ยการถ่ายเทตรงเนี้ย มันก็อาจจะทำให้ความเย็นที่เขาทำฝั่งความเย็นตรงนี้นะครับ มันก็จะ อ่าลดความเย็นก็อาจจะลดลงไปด้วย นะมันก็ไม่ได้เย็นแบบอย่างที่เราคิดไว้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำถ้าเกิดเราใช้น้ำเยอะหรือว่าสายยางยาวเกินไปเนี่ยตัวเนี้ยก็มีผลนะครับที่จะทำให้ความเย็นใน radiator ตัวเนี้ยลดลงนะ ก็ ถ้าใครจะลองทำก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ในกรณีเนี้ยที่ผมทำเนี่ยคือหนึ่งเลย ผมเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันวางทิ้งไว้อยู่นานแล้วนะครับ ซึ่งพ่อผมเขาอย่างที่บอก ไอ้ตัวนี้ตอนแรกผมก็นึกว่ามันกดไม่ได้ มันกดได้นะครับเนี่ย แต่ว่าไม่มีผลอะไรนะ แล้วก็มี timer เออตอนแรกผมกดไม่ติดตอนนี้มันกดติดแล้ว แปลกไหม เออเนี่ยตั้งได้หกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปิด นะทุกปุ่มใช้งานได้เพียงแต่ว่า ตอนแรกเลยเมื่อกี้นี้กดไม่ติดนะครับ นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เนี่ยอุณหภูมิลงไปได้เท่าไหร่ ตอนนี้ ยี่สิบแปดองศานะครับดึงอันนี้คือหน้าหน้าหน้าคอยคอยเย็นนะหน้าตัวพัดลมเนี่ย ถามผมว่าตอนนี้ลมเย็นไหมเป็นลมเย็นนะครับไม่ใช่ลมร้อน เนี่ยไม่ใช่ลมร้อนนะเป็นลมเย็นถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถามผมนะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะไประบายความร้อนไอ้ตรงเนี้ยให้ได้ดีถ้าเกิดแผ่นเพลเทียธรรมชาติของมันเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า เราระบายความร้อนตรงเนี้ยได้ดีเลยเอาน้ำผ่านเลยก็ได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะเย็นกว่าเดิมมันก็จะเย็นขึ้น นะหลักการมันเป็นประมาณนี้นะนะครับเพราะผมกล่าวว่าอ่ะทดลองตรงเนี้ยถ้ามันไม่ได้เรื่องหรือยังไงก็ ไอ้ตัวเนี้ยผมก็กะเอาไปทำเป็นน้ำเย็นอยู่แล้วครับ ทำเป็นระบบน้ำเย็นได้อยู่แล้วนะตัวเนี้ย นะก็ถือว่าไม่ได้ซื้อมาแบบเสียฟรีๆอ่ะนะครับ นะแต่ถ้าใครจะลองทำก็ไม่ว่ากันนะครับในอีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีก็คือเรื่องของ switching อย่างน้อยๆให้เป็น switching สิบสองโวลต์ อ่ายี่สิบแอมป์ยี่สิบห้าแอมป์ขึ้นไป ก็จะดีนะครับ นะเพราะมันกินกระแสอยู่ที่ อ่า สิบสี่จุดห้า แอมป์เลยนะตัวเนี้ยก็อันนี้ผมใช้ power box กินอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์ นะประมาณนี้นะครับ นะก็ นายเอาสิ Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับวันนี้นะหาทำไปเรื่อยจริงๆนะเหตุเกิดจาก <laughs> เหตุเกิดจากเอ่อ ใช้คำว่าเข้าใจผิดดีกว่านะครับนะพ่อผมก็จะเข้าใจผิดก็เลย ซื้อเจ้าตัวนี้มาเข้าใจว่ามันจะทำความเย็นได้จริงๆนะ เนี่ยตอนนี้ผมก็เลยดำเนินการทำความเย็นให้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 แกแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเย็นอยู่นะ อุณหภูมิห้องตอนนี้อย่างที่บอกนะครับสามสิบองศาได้ เนี่ย หน้าหน้าพัดลม อยู่ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบแปดจุดหก องศา ก็ถือว่า ไม่ได้เย็นเวอร์วังอะไรแต่ก็ดีกว่าเป็นลมร้อนออกมานะครับแต่ถ้าเกิดใคร มองว่ามัน วุ่นวายอุปกรณ์เยอะก็ต้องฝากขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะตรงนี้ก็คือเป็นคลิปที่ผม ทำดูอะลองทำดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ มันก็ถือว่า อ่ะใช้ได้แล้วกันนะครับตอนนี้ลมก็ไม่ใช่ลมร้อนอะนะฮะจากตอนแรกที่มันเนี่ย เป็น cool กับ warm เนี่ยแล้วมัน warm ได้อย่างเดียวคือแม่งร้อนอย่างเดียวเลยมันไม่มีมันไม่มีเย็นเลยอะนะครับคือลมเย็นก็คือกดปิด ฮีเตอร์มันก็หายไปมันก็จะมีลมร้อนที่ดูดอากาศจากข้างนอกอะเข้ามาแค่นั้นเองครับมันก็ไม่ได้ลดลงแบบนี้นะ นะครับ ก็มีเท่านี้ครับตอนหน้าทำอะไรเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับผม